อ้อยดำครับ
อื
อ้อยดำ
ม
เป็น เป็นอ้อยที่ปลูกง่าย
อืม
อ้อยอ้อยดำนี่ก็เป็นพืชที่เป็นพืชมงคลอย่างหนึ่ง
ครับ
ใช้ประกอบในงานมงคลก็ก็
อืม
มีเสมอไป
ครับ
โดยเฉพาะใน ภาคพื้นเมืองบ้านเรานะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ งานบุญกฐินพระ ไอ แห่ขันหมากอะไรต่างๆประกอบด้วย
อ๋อ
<laughs> อ้อยกับกล้วย
อ๋อ
คู่คู่กันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมยะโอ่งแตกเกษตรเซราะกราวกันอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมการปลูก อ้อยดำนะครับอ้อยดำนี้เป็นทั้งไม้มงคลแล้วสมุนไพร วิธีการปลูกแล้วเรื่องราวของอ้อยดำจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวติดตามชมกันในคลิปนะครับ รับชมคลิปนี้เสร็จแล้ว ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์แต่ที่แน่ๆช่วยกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราว เกี่ยวกับการเกษตรทุกแขนงนะครับที่ผมจะมาเสิร์ฟเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผมไปเลยจ้าสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสมโภชน์สุขใส เกษตรกรบ้านหนองเหล็กตะโกหมู่หมู่ที่สี่ตำบลช่างปี่อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ
เห็นพ่อปลูกอ้อยเยอะแยะเลยนะครับผมอ้อยเนี่ยเป็นอ้อยพันธุ์อะไรครับพ่อ
อันนี้พันธุ์ เขาเรียก อ้อยดำครับ
อื
อ้อยดำเป็น
ม
เป็นอ้อยที่ปลูกง่าย
อืม
อ้อยอ้อยดำนี่ก็เป็นพืชที่เป็นพืชมงคลอย่างหนึ่ง
ครับ
ใช้ประกอบในงานมงคลก็ก็
อืม
มีเสมอไป
ครับ
โดยเฉพาะใน ภาคพื้นเมืองบ้านเรานะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่ งานบุญกฐินพระ ไอ แห่ขันหมากอะไรต่างๆประกอบด้วย
อ๋อ
<laughs> อ้อยกับกล้วย
อ๋อ
คู่คู่กันเลย
แต่ว่าอ้อยกับกล้วยนี่มันก็อยู่คู่กับสังคมไทยมานานแล้วเนาะเพราะมันเป็นไม้มงคลเนาะ
ครับ เป็นไม้มงคล
อืม พ่อครับแล้วนอกจากเราจะปลูกไว้เป็นไม้ประดับไม้มงคลนะครับอ่าสรรพคุณเขามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับผม
ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งครับ
อืม
อ้อยอ้อยดำนี่เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ประกอบไปด้วย สารที่สามารถแก้โรคบางสิ่งบางจำพวกได้อย่างเช่นพวก ซาง
อืม
พวกไอ้ปากเปื่อยปากบวมอะไรเงี้ย พวกลิ้นเป็นซางอะไร ครับ ก็ ในกรณีที่ ใช้บำบัดแก้พวกปากเปื่อยปากอะไรก็เอาเปลือกไปเผาแล้วก็บด
อืม
บดผสมกับ ส่วนประกอบอื่นๆนิดหน่อยครับตามความเชื่อของคนโบราณ
ครับ ครับ
ครับ
ก็เอามาทาแผลที่ปาก
ใช่มาทามาเคาะที่ปาก
อืม
มันลดความร้อน
ครับ
ร้อนในในตัวด้วย
อืมแปลว่าอ้อยนี่เขาเป็นธาตุธาตุเย็นเนาะพ่อเนาะเป็นยาสุธาตุเย็นเนาะ
ครับมัน ครับธาตุเย็น ครับ
อืม แล้ว การปลูกเนี่ยพ่อการดูแลรักษาเนี่ยมันยากไหมครับพ่อ
การปลูก ก็ปลูกไม่ยากครับ
อ่า
ปลูกนะมันปลูกได้สองวิธีอ้อยนะครับ
ครับ
หนึ่งเราปลูกแนวตั้งถ้าแนวตั้งปลูกแนวตั้งไอ้หนอมันจะโผล่พ้นดินมันจะไม่ได้รับสารอาหารจากใต้ดินเท่าที่ควร
ครับผม ครับ อย่างนี้ป่ะครับพ่อ อย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับนี่อันนี้คือแนวตั้งอันนี้คือ
อันนี้ก็ปลูกแนวตั้งนะครับนี่นี่พ่อปลูกไว้เยอะเลยนะครับ
ครับ ก็ หนอหนอมันจะอยู่พ้นดินมันจะดูดซึมดูดซับอาหารได้ไม่เต็มที่
เอ่อก็คือวิธีการปลูกนี่เราขุดหลุมแล้วก็เอาหน่อพันธุ์
ครับ
เรียงเลยใช่ป่ะพ่อ
ครับหน่อพันธุ์ถ้าปลูกแนวนอนนี่ปลูกแนวนอนเราขุดหลุมอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วก็เอา ข้ออ้อยนะ
ครับ
ข้ออ้อยประมาณคืบหนึ่งอ่ะคืบหนึ่งอ่ะสักสองชิ้นต่อหลุม
ครับ สองชิ้นวางวางแบบแนวยอน
ครับสองชิ้น แนวนอนเลย
แนวนอนเรียงเหมือนรถไฟเลยใช่ไหมพ่ออ๋อ
ใช่ครับ เหมือนไม้หมอนรถไฟงั้นนะ
อย่างนั้นอย่างนั้นจะดีกว่าใช่ไหมครับ
งั้นจะดีกว่าเพราะว่ามันมัน พอเวลามันแตกหน่อขึ้นมามันจะแทงพ้นดินขึ้นมาเนี่ย หน่อตัวรากของหน่อนี่มันจะได้ดูดซับอาหารเองช่วยตัวเองได้ในตัวด้วยแต่นี่ต้องอาศัยโคนเก่าที่
อืม
ที่ปลาย
อื
ข้างล่างส่งมาอย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยแข็งแรง
ม ครับ
เวลาโดนลมมีโอกาสหักง่าย
อ๋อ
เพราะลมแรงๆมัน หักง่ายหน่ออยู่ข้างบนนี้
อ่าผมพื้นที่น้อยผมจะปลูกอ้อยเพื่อแบบเป็นไม้มงคลไม้ประดับบ้านเนี่ยครับ
ได้ครับ
ควรจะปลูกแบบเป็นแบบแนวตั้งหรือแนวนอนดีครับ
ถ้าปลูกเป็นไม้มงคลประดับบ้านนะ ผมอยากแนะนำว่า ถ้าเราใช้กระถางหรือถุงดำขนาดขนาดนี้
ครับ
ขนาดประมาณสิบห้าลิตรหรือยี่สิบลิตรเนี่ย
ครับ
ใส่ดินครึ่งหนึ่ง แล้วแล้วก็เอาไอ้ หน่อ อ้อยนะเป็นข้อข้อประมาณหนึ่งคืบนะวางก้นก้นถุงเลย
ครับ อ๋อ
วางก้นถุง
ในกระถางก็ปลูกได้ใช่ไหมพ่อ
ได้ครับในกระถางก็ปลูกครับ
ถุงดำก็ได้ กระสอบได้หมด
ได้หมดครับ
แข่งเคิงอ๋อสบายเลยนะครับแปลว่าน่าปลูกมาก
ครับ ครับนี่ตอนแรกก็เพาะมาจากจากถุงดำนั่นแหละ
ครับพ่อครับแล้วไอ การเลือกกิ่งพันธุ์เนาะเรียกอะไรนะข้อพันธุ์เนาะ
ครับ ท่อนพันธุ์ครับข้อพันธุ์
ต้องเลือกยังไงครับ อืม
ก็ก็ดูข้อที่มีตาออกอย่างนี้นะครับออกข้างๆที่ที่ปล้องมันนะ
อืม จ้ะ
ครับ อ่าปล้องมันจะ หน่อมันจะสมบูรณ์ก็ดูที่สีมัน
ครับ แล้วแล้วเอ่อความยาวของป้องเนี่ยพ่อประมาณสักแค่ไหนถึงจะดี
ประมาณคืบหนึ่งก็พอครับเนี่ยประมาณคืบหนึ่งคืบหนึ่งก็ถ้าเนี่ยตานี้มันก็มีตั้งสี่ห้าหน่อออกมา
คืบหนึ่งก็ โอเค โอ้
ครับ แล้วมันจะขยาย
ครับ
ตัวเร็วมันไม่ค่อยแย่งอาหารกันเยอะ
ครับ แล้วการดูแลรักษาพ่อพ่อดูแลรักษาให้น้ำให้ปุ๋ยยังไงบ้างครับ
อ้อยนี้คือเขาชอบ ดินที่มีความชื้นเย็น
ครับ
ชื้นเย็น ก็คือเอาฟางเอาเศษฟางหรือใบไม้คลุมข้างบน
อืม ครับ
คลุมข้างบนให้แล้วรดน้ำให้เขามีความชุ่มชื้นพอประมาณ
ครับ
แต่ไม่ต้องรดประจำมากนักหรอก
อืม
คือ สองวันรดครั้งก็ได้
อืม
เพราะพวกนี้จะต้านทาน ความแห้งแล้งได้
อ๋อ พอเขายืนต้นแล้วเขาก็คือเขาเขาอยู่ด้วยของเขาเองได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่เขาอยู่ด้วยของเขาเองได้แต่ถ้าเราจะจะใช้ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยคอกแนะนำปุ๋ยคอกมันจะดีกว่า
ครับ ครับ
พวกนี้จะดูดซึมได้ดีกว่า
อืม แล้วพ่อดูแลรักษายังไงครับผม
ก็ใช้วิธี มาดูแลใบอ่ะส่วนมากก็จะระมัดระวังเรื่องใบ
ครับ ครับ เดี๋ยวพ่อเดินพาไปดูเลยครับว่าดูแลยังไงเนาะ
ครับ
อ่า อ๋อนี่ พ่อเฮพ่อต้องสางใบด้วยเหรอครับพ่อ
สางตลอดครับใบ
อืม
เนี่ยถ้าใบ
เนี่ย
ถ้าถ้า ถ้าปล่อยไว้ให้เยอะมากเกินไป
อ่ะ
เขาจะขยายตัวข้างบนช้านะครับ
อ๋อ
แล้วอีกอย่างก็คือแมลงไอ้พวกมดแดง
ครับ
มดแดงมดดำจะชอบมามาทำรังแล้วก็เจาะกิน เจาะกินน้ำหวานอยู่ช่วงกลาง
อืม อือฮึ
ก็เลยต้องสางออกเรื่อยๆครับสางออก
อืม โอ้โห
สางออกไว้แต่ใบยอดบนที่เขาพอ รับน้ำค้างได้เขาก็จะเอาน้ำค้างเก็บไปหล่อเลี้ยงตามปล้องเขาเนี่ย
อ๋อ
ตามใบตามร่องใบเขาจะเก็บสะสมน้ำค้าง
อ๋อ ส่วนใบพ่อก็ไม่ได้เอาไปทิ้งไหนเนาะ
ครับนี่เป็นวัสดุคลุมพื้นอย่างหนึ่งให้พื้นดินเรามีความเย็นตลอดครับ
อืม ครับ ก็กองอยู่งี้เลยนะครับ
แต่ว่า ครับกองอย่างนี้
อืม
ไม่นานหรอกครับนี่เดี๋ยวเขาก็ย่อยเป็นปุ๋ยไปเอง
อืม ครับ
ดินก็จะร่วนขึ้น
อู นอกจากเป็นปุ๋ยแล้วนะพ่อผมสังเกตดูนะครับ หญ้าจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ
ครับหญ้าจะไม่ค่อยขึ้นครับ
อืม
เขากดทับอยู่
ครับ
<coughs>
สำหรับคนที่สนใจนะครับพ่อที่จะเอาไปประดับบ้านเอยหรือจะปลูกเป็นสมุนไพรเอยอะไรเงี้ย สนใจแล้วทีเนี้ยอยากได้พันธุ์อ่ะพ่อพอจะมีพันธุ์แบ่งปันไหม
พอจะแบ่งได้ครับก็ผมก็
อืม
ส่วนมากแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักขายทั้งแม่บ้านก็ไม่ค่อยรู้จักขายมีแต่
อ๋อ
จุนเจือกันเพื่อแพร
มีแต่แจก มีแต่แจก
<laughs> ครับ
มีมีช่องทางการติดต่อไหมพ่อ
มีครับเบอร์โทรศูนย์หกสาม หกสามสี่สองหกเจ็ดเก้าครับ
โอ้ครับ ถ้าใครสนใจที่จะเอาไปปลูกก็โทรมาสอบถามเนาะ
ครับโทรมาสอบถามทั้งเบอร์ของแม่บ้านก็
อืม
ศูนย์แปดสาม
อืม
สามแปดสาม
ครับ
หนึ่งห้าสี่หนึ่ง
ครับผม
ท่านั้นเขาจะเป็นคนที่ดูแลแจกจ่ายเอง
จ้าวันนี้ผมก็ต้องรบกวนขอพันธุ์พ่อไปปลูกบ้างแล้วนะครับ
ได้ครับ
คลิปนี้ขอบคุณพ่อมากครับที่มาให้ความรู้นะครับ พ่อครับสวัสดีครัับ
ครับสวัสดีคร บ
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้ว ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ แต่ที่แน่ๆช่วยกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราว เกี่ยวกับการเกษตรทุกแขนงนะครับ ที่ผมจะมาเสิร์ฟเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผมไปเลยจ้า อย่าลืมช่วยกดติดตามด้วยนะครับ